อาการต่อมหมวกไตล้า จ๊ะจ๋าฟาร์มาทอล์คคุยโรคยากให้เป็นเรื่องง่าย ถ้าต่อมหมวกไตไม่ทำงานอะซีเรียสต้องไปอยู่โรงพยาบาล แต่อันนั้นน่ะอาการมันจะชัดเจนมากตรวจทุกสิ่งทุกอย่างเจอหมด แต่ต่อมหมวกไตล้าค่ะ หลายๆคนจะไม่ได้บอกว่ามันเป็นโรค เพราะฉะนั้นเราต้องสังเกตอาการเอาเอง แล้วอาการบางทีมันก็ดูไม่ออกด้วยว่าเฮ้ยเราเป็นเกี่ยวกับต่อมหมวกไตจริงๆหรอ เพราะว่าถ้าเราอยากรู้นะคะว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงให้เราไปดูคลิปยาวหรือเราไปดูคลิปก่อนหน้าได้นะคะ แต่ว่าอาการวันนี้เราจะคุยกันถึงอาการอย่างเดียวให้ลองสังเกตตัวเองดูว่าถ้ามีอาการเหล่านี้ค่ะ อาจจะมีต่อมหมวกไตล้าแล้วนะคะ อย่างแรกเลยก็คือเราจะรู้สึกอ่อนเพลีย รู้สึกนอนไม่หลับ แล้วก็อ่อนเพลียตื่นตัวในเวลากลางคืน เช้าๆมาก็จะรู้สึกแบบง่วงเหงาหานอนไม่อยากไปทำงานกดนาฬิกาแล้วกดนาฬิกาอีกก็ไม่ยอมตื่น แล้วก็สายๆเนี่ยก็ต้องมาโดบกาแฟแล้วทำงานต่ออีกแป๊บนึงบ่ายๆก็ต้องมาโดบกาแฟต่อ แล้วก็ลากยาวยันอาจจะสี่ทุ่มห้าทุ่มไม่นอนบางทีข้ามไปตีสองแบบนี้ค่ะ จะเป็นพฤติกรรมประมาณนี้เนาะแล้วก็พอเสร็จปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาก็จะมีในเรื่องเกี่ยวกับอ่ะความดันก็จะแบบไม่ดีด้วยน้ำตาลก็จะไม่ดีด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของแบบอาจจะมีโรคภูมิแพ้ผิวหนังต่างๆ การอักเสบต่างๆ เป็นหวัดบ่อยๆเข้ามา มีแบบเป็นหวัดไม่หายสักที เจ็บคอไม่หายสักทีแบบนี้ค่ะ เป็นอยู่อย่างเนี้ยเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของการที่ฮอร์โมนต่างๆมันลดลง แล้วก็จะส่งผลอย่างผู้หญิงอะค่ะ ก็จะมีอาการคล้ายๆคนวัยทอง ก็คืออาจจะเป็นพวกแบบ อ่าไม่มีเขาเรียกว่าอะไรร้อนวูบวาบ แล้วก็ขึ้นง่าย แล้วก็ไม่มีน้ำหล่อเลี้ยงไม่ว่าจะผิวก็จะดูแห้งๆ ช่องคลอดก็จะดูแห้งๆ ไม่อยากมีเพศสัมพันธ์ แล้วก็จะแบบเหมือนกับมีอาการวัยทองอื่นๆ เช่นนอนไม่หลับหรือว่าเมนมาไม่ปกติอะไรพวกนี้ค่ะ ผู้ชายก็จะความต้องการทางเพศเนี่ยก็จะลดลง และลักษณะของความเป็นผู้ชายก็จะเริ่มแบบลดลงไปด้วยอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็อยากจะสร้างกล้ามเนื้อก็สร้างไม่ได้สักที เพราะว่าฮอร์โมนเพศชายมันก็คือลดลงไปด้วยแบบนี้ค่ะ แล้วก็ในส่วนของอาจะมีในส่วนของการขาดแร่ธาตุต่างๆ แล้วก็ขาดน้ำด้วย หิวน้ำบ่อยๆ อะไรแบบนี้ค่ะ เนี่ยพวกนี้คืออาการของพวกต่อมหมวกไตล้า ซึ่งแต่ละอาการน่ะมันเหมือนเป็นอาการที่แค่น่ารำคาญน่ะ แล้วใครจะไปคิดว่าโอ้การเกิดอาการพวกนี้คือการมีต่อมหมวกไตที่ล้าแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องสังเกตตัวเองดีๆ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราอ่ะไม่แน่ใจตรงไหนอะค่ะทักมาถามส่วนตัวก็ได้ หรือว่าคอมเมนต์หรืออะไรกันเข้ามาได้เลยนะคะ และเราก็จะได้ดูแลกันไป ดูแลสุขภาพตัวเราเองด้วย แล้วก็ดูแลเราสองคนกันไปด้วย มีสุขภาพดีๆกันไปพร้อมๆกัน แล้วมีเป้าหมายร่วมกันนะคะ กดติดตามช่องจ๊ะจ๋าฟาร์มาทอล์คเอาไว้นะคะ จ๊ะจ๋าฟาร์มาทอล์คอยากให้คนไทยทั้งประเทศมีสุขภาพดีค่ะ